มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูเช็คเสียงให้
วันนี้มาเลยมาเลยเดี๋ยววันนี้ไลฟ์เองเลยลูกค้าพันเก้าจัดไปเลยทั้งไลฟ์เลยนะคะพันเก้าจัดไปเลยทั้งไลฟ์มีงานอู้ลูกค้าวันนี้บอกเลยนะว่าใครยังไม่ได้เห็นโปรพันเก้าแม่ยังไม่ได้เห็นโปรพันเก้าว่ามีงานอะไรบ้างตามเพื่อนไม่ทันไปดูหน้าเพจเลยเสียงดังไปไหม
ได้แล้วค่ะได้
ได้ไหมได้นะ ตามเพื่อนไม่ทันไปดูหน้าเพจเลยวันนี้บอกเลยว่าลงโปรพันเก้าแบบ จะขาดทุนเอาแม่จะขาดทุนเอาแล้ววันนี้นะคะนอกจากลงโปรพันเก้าไปแล้วเมื่อเช้าเดี๋ยววันนี้มาเปิดรีวิวไลฟ์สดให้ดูด้วยว่างานพันเก้าเนี่ยมันจะออกแบบเบ้เบ้บ้หรือเปล่าปกติงานพันเก้าเป็นงานยกกระสอบแบบนี้เลยแน่นๆเลยลูกค้ามีทั้งรายการที่ลูกค้าถามหามายังไม่มีรีวิวนะคะเดี๋ยววันนี้มาเปิดให้เลยไม่ว่าจะเป็นงานป้ายหมีอยู่ทางนี้เยอะมากเลยงาน วาย ซี ลูกค้างานเกาหลีนะคะวันนี้เดี๋ยวมันจะมีไลฟ์หลายรายการเลยแม่ต้องปักหมุดดีๆนะลูกรีวิววันนี้อาจจะไม่มีส่วนลดให้ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นงานลดราคาแล้วเรียกได้ว่า สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ไม่ขายวันนี้เอาไปเลยทั้งไลฟ์ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขออนุญาตลงไปเอื้อมกดกระดิ่งก่อน ขาช็อปต้องเข้าขาช็อปต้องเข้าวันนี้บอกเลยว่าเปิดงานสองลูกเอาไปเลย สามพันแปดร้อย แม่ซื้อสิบลูกก็อยู่ในงบแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อะไรมันจะถูกปานนั้น
อ่าพี่ค่ะพี่หมอบอกว่ามีรีวิวเดทไหมคะ
เดท
ใช่
วันนี้เดทน่าจะยังไม่ได้ไม่เอามาเปิดแม่เพราะว่า วันนี้หนูจะมีเดี๋ยวหนูจะมีเปิดตัวนี้ก่อนเลยเดี๋ยวหนูจะเปิดกักให้ก่อนเลย วาย ซี สามศูนย์เก้า เอ ลูกค้าถามมาเยอะมากตัวนี้ยังไม่มีรีวิวสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสินค้าเพิ่งเติมสต็อกมาใหม่ตัวกักนะคะแล้วก็จะมีงานป้ายหมีเสื้อแฟชั่นเออยืดแขนยาวกางเกงคอตตอนอุ้ย อีกหลายรายการเลยนะมีปากก้าด้วยแล้วก็มีงานเออผ้าพันคอไหมพรมก็กำลังมาแรงอยู่นะมาฮิตอยู่นะตอนนี้นะคะลูกค้าจ๋าใครที่เข้ามาแล้วหนูขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนูขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ปกติจะเป็นน้องๆมาไลค์ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พิเศษเลยเดี๋ยววันนี้หนูมาไลฟ์ขอราคาทำราคาพิเศษให้เลยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นลูกค้าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กันได้ไหมอ่ะ
มาดูสี่สิบหกท่าน
อู้เยอะมาก
หกสิบสี่
หกสิบสี่ตาย
หกสิบหกเยอะอยู่ดี
ปังมาก ปังมากหนูบอกก่อนว่าแต่ละรายการเนี่ยแม่บางตัวอาจจะไม่ได้มีสต็อกเยอะนะบางตัวก็มีสต็อกเยอะอยู่แต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้มีสต็อกเยอะบางตัวก็สต็อกเหลือสองลูกสามลูกเหลือลูกเดียวบ้างก็มีนะคะลูกค้าอ่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มานะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ลูกค้าใหม่ยังไม่เคยซื้อของกับทางโกดังหรือว่าพี่เคยซื้อแล้วแหละแต่เพื่อให้มัน F มันติดมันทันหรือว่ายังไงก็ตามลูกค้าหนูแนะนำทักแชทหลังบ้านก่อนว่าไงเลยเอ่ยลูก
ขีดว่ารอบ้านหมีสี่สองสี่หนึ่งดอกจันค่ะ
จ้ะ อ่าพี่ขี่ป้ายหมีสี่สองสี่ใช่ไหมรู้สึกจะเป็นงานฟรีปะมีเอามาปะ สี่สองสี่เดี๋ยว สี่สองสี่ เดี๋ยวเช็คให้เลยหน้าหน้าไหลเลยสดๆแจ็คเก็ตฟีดสี่สองสี่เบอร์สอง มีไหมลูก จำได้เพราะว่าตอบแชท
ใช่ค่ะ
มีนะคะเดี๋ยวมา standby ไว้ได้เลยอ่ะสี่สองสี่มีหนึ่งดอกจันสี่สองสี่มีหนึ่งดอกจันเลยสี่สองสี่หนึ่งดอกจันแจ็คเก็ตฟีดมี standby อยู่นะคะพี่พี่อะไรนะเมื่อกี้พี่ลูกค้าชื่อพี่อะไรนะ
พี่เจนค่ะ จิน
พี่จินอ่ะพี่จินเดี๋ยวรอได้เลยเพราะว่าพี่จินเขาจะเปิดยอดอยู่แต่ว่าเขารอดูก่อนงานฟีด ยู เอส ว่าจะเหมือนงานเกาหลีญี่ปุ่นหรือเปล่าเนาะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอน้องๆมาตัดกระสอบพี่เลยลูกแรกแม่เดี๋ยวมาให้ลูกแรกก่อนลูกแรก วาย ซี สามศูนย์เก้า ขีด เอ ตัวนี้รู้สึกจะเหลือแค่สามลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไงแอดมินหลังบ้านเช็คสต็อกให้พี่อีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่าพี่อยู่นะไลฟ์พี่ก็จะขายอย่างเดียวแล้ว
พี่เพื่อนจ๋า
จ้า
พี่พรสอบถามว่ารวมบางเด็กมีมาหรือยังคะแอด
รวมบางเด็กจะมีเป็นงาน เค ดับเบิลยู อี มีงาน เค ดับเบิลยู อี ค่ะพี่มีรุ่นโปรนะ ห้าพันห้าร้อย แล้วก็จะมีเป็นงานของ เอ่อ เอ็ม เค ซี สาม เอ โปรเก้าเก้า แล้วก็จะมีตัวเป็นงานของ เกาหลี เค อาร์ หนึ่งศูนย์แปด หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเป็นงานเกาหลีเหมือนกันพี่ลองเช็คสต็อกกับทางแอดมินได้เลยหลังบ้านนะแต่เดี๋ยวค่อยไปเช็คก็ได้ดูไลฟ์ก่อน
พี่พี่พรสอบถามว่ามีกางเกงเดินป่าไหมคะ
จ้ะ กางเกงเดินป่า แจ็คเก็ตเดินป่ากางเกงเดินป่าเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ หนูบอกเลยว่า หนูไม่แม่นรหัส เลย นะคะแต่วันนี้เป็นตัวเด็ดๆที่หนูคัดมาแล้วกางเกงเดินป่าสินค้าหมดค่ะพี่เดี๋ยวใครรองานที่ตัวตัวที่หมดนะหนูแนะนำให้รอไปช่วงประมาณ ปลายเดือนนี้กับต้นเดือนเดี๋ยวจะมีตู้เข้าอีกตู้เข้าทุกเดือนตู้เข้าทุกเดือนรอได้เลยนะคะรอได้เลยนะคะลูกค้าอ่ะมาให้งานตัวนี้นะคะ
มินปักหมุดมาได้
โอเคไวมาก วาย ซี สามศูนย์เก้า ขีด เอ งานเสื้อกั๊กลูกค้าถามหาเยอะมากรุ่นนี้ยังไม่มีรีวิวเลยรุ่นนี้นะแม่ใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาให้หน่อยนะคะใครที่จะรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะรุ่นนี้งานเสื้อกั๊กนะคะลูกค้า วาย ซี สามหนึ่งสอง ขีด เอ หนูจัดโปรโมชั่นให้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
อ่าพี่เตยบอกว่ามีกางเกงวอร์มไหมคะ
กางเกงวอร์มรู้สึกจะเหลือแต่งานจีนหรือเปล่า น่าจะเหลือแต่งานจีนนะ น่าจะเหลือแต่งานจีนถ้าจำไม่ผิดนะแม่น่าจำไม่ผิดนะพี่ว้ายตายแล้วเสื้อกั๊ก
อู้ร้อยกว่าคนแล้ว
อุ้ยร้อยกว่าคน
ร้อยหกท่านแล้วค่ะลูกค้า
บอสมีอะไรเอ่อ spare ให้ไหมคะร้อยกว่าคนแล้วนะแม่เอาให้ได้เอาให้ได้จริงๆร้อยแปดแล้วอุ้ยขึ้นมาเรื่อยๆขอบคุณมากขอบคุณมากลูกค้า
อ้าวมีลูกค้า รีวิวแล้วค่ะ
ฮะ
ใช่ครับ รับรีวิวครับ คุณธนาครับ
คุณธนา
ยังไม่ได้โชว์เลย
รับ
แม่
รับรีวิวมาคู่เลย
โกดังเนี้ยเขาเป็นแบบนี้
คุณยูนิ
โกดังเนี้ยเขาเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่นะคุณ
พี่อะไรนะ
พี่ธนาคนแรก
พี่ธนาพี่ธนาแคปก้อนไว้ก่อนเดี๋ยวหนูขอโชว์งานก่อน ยังไม่ทันอะไรเลยค่ะคือตัดก็ไปแล้วอะแม่โกดังนี้เขาเดือดจริงๆนะอ่ะพี่ธนาพี่ธนาแคปรูปไว้หน่อยแคปรูปไว้หน่อยนะแม่เดี๋ยวหนูให้ดูงานเสื้อกั๊กนะคะเผื่อพี่คนไหนเป็นเอ่อดูไว้ก่อนจะได้เป็นการตัดสินใจไปล่วงหน้าเผื่อมันมีของเข้าใหม่ช่วงต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ
เอ้ามีคนบอกเรารีวิวทั้งสองคน
อ่ะรีวิวคนแรกเป็นของใครหนูพูดชื่อมาเลย
คุณธนาค่ะคนแรก
อ่ะรีวิวของคนแรกพี่เป็นพี่ธนาได้นะคะลูกนี้นะ โซเอารีวิว
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ทันได้เปิดเลย
ไวมาก
แคปเลยแคปชูสองมือ อ่ะพี่ธนารับรีวิวเนื้อพี่ธนาดันหนึ่งมาให้หน่อยนะคะลูกค้าค่ะพี่ธนาดันหนึ่งมาให้ไวมากเลยอ่ะ
แม้แต่ตัวเดียวก็ยังไม่ได้โชว์
เออแม้แต่ตัวเดียวยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันคร่าวๆก่อนแล้วกันรีวิวขายแล้วนะแม่โอ้ยตายแค่บอกว่าพิมพ์รับรีวิวก็มาเลยงานเสื้อกั๊กอ่ะเผื่อว่าจะเป็นการเปิดรีวิวให้ดูแล้วกันเผื่อว่าใครจะได้ไปตัดสินใจแบบอีกทีนึงในส่วนของล็อตใหม่ที่จะมานะคะลูกค้าขา รุ่นนี้งานเสื้อกั๊กแม่ผสมผ้าร่มผ้าคอตตอนนะคะดูจากลูกรีวิวนะ ผสมผ้าร่มผ้าคอตตอนนะคะรุ่นนี้นะคะลูกค้าขาโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแค่เปิดตัดกระสอบก็โซเอาเลยความปังไงความปังความฉ่ำ
ปังมากลูกค้าสอบถาม
นะ ปังมาก
ลูกค้าสอบถามว่าวันนี้มีรายการอะไรบ้างคะ
อุ้ยมีหลายรายการเลยพี่ทุกลูกพันเก้าวันนี้เดี๋ยวเปิดให้เนี่ยอย่างกั๊กอย่างเงี้ยก็พันเก้านะแต่โซเอาแล้วเนี่ยสวยมากเลยแม่งานกั๊กรุ่นนี้เป็นของเกาหลีนะคะขอขายของแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะขอขายของแป๊บหนึ่ง ลูกขอขายของแป๊บหนึ่งงานกั๊กรุ่นนี้นะคะลูกค้าขาเป็นงานรวมชายหญิงนะ อ่ะเป็นงานรวมชายหญิงแล้วแบบสกรีนเนี่ยมาได้เลยมาได้เลยค่ะคู่พังโชว์คู่เลยลูกพังชายพังหญิงมา อ่ะเขียวทหารแฟชั่นแบบนี้ว่าไงนะคะลูกค้าขา งานมันสวยลูกค้าหนูบอกเลยว่าถ้าหนูมา present นะนำเสนออะไรพี่จัดได้เลยนะคะนำเสนออะไรพี่จัดได้เลยเพราะว่ารุ่นนี้มันคุ้มมากนะคะกระสอบรีวิวลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะว่า F รีวิวไปจะดึงผ้าหรือเปล่าจะได้ได้ครบแน่นอนได้ครบทุกตัวแน่นอนเนี่ยเหมือนลูกค้าพิจารณาไว้ใจกันนะคะ F รีวิวเลยแต่หนูยังไม่โชว์ตัวตั้งแต่ตัวแรก
ปังมาก
คุณสุนิสารับลูกใหม่หนึ่งลูกครับ
จ๋า อ่ะพี่สุนิสารับลูกใหม่หนึ่งลูกโซเอาแล้วเด้อ
หมดแล้วหมดแล้ว
หลังบ้านหลังบ้านเก็บยอดให้หน่อยนะหลังบ้านเก็บยอดให้หน่อยนะคะลูกค้าค่ะรุ่นนี้ สามศูนย์เก้า เอ หมดนะจะเหลือเป็นตัวอะไรนะที่จับโปรพันเก้าเป็นกั๊กบุนวมนะคะเป็นรุ่นสามศูนย์เก้าธรรมดากั๊กบุนวมกั๊กบุนวมรุ่นนั้นน่าจะยังมีว่างอยู่นะคะกั๊กบุนวมรุ่นนั้นมันจะเป็นเออ คล้ายๆตัวที่น้องตะวันเคยรีวิวไปอะลูกค้ามันจะเป็นงานกั๊กแนวผ้าร่มแล้วก็บุนวมใยสังเคราะห์บุขนเป็ดรุ่นนั้นก็จัดโปร หนึ่งพันเก้าร้อย บาททักหาหลังบ้านได้เลยนะคะวิสกรีนตัวนี้สวยมากแอดลูน สวยจริงๆรุ่นนี้ ตัวเนี้ยหนูจะบอกเลยว่าเอาจากลูกนี้นะเอาจากลูกนี้นะเมื่อเช้าอ่ะหนูไม่แจ้งลูกค้าไปลูกค้าถามเยอะมากเลยว่าแอดมินพี่อยากดูรีวิวตัวเนี้ยพี่หนูยังไม่มีเปิดรีวิวเลยอ่ะหนูขอส่งเป็นรูปให้ดูก่อนได้ไหมว่าเนื้อผ้าประมาณนี้เป็นรุ่นกักบางเป็นรุ่นกักบางเพราะหนูไปแหวกกระสอบดูมา อยากลูกค้าก็เลยยังแบบว่ายังยังไม่รับแต่ก็มีลูกค้ารับอยู่รับอยู่แล้วมันเหลือติดเศษอยู่สองลูกสุดท้ายไงหนูก็เลยอ่ะ มาทำรีวิวให้ลูกค้าดูดีกว่าไหนๆมันก็จะราคาพันเก้าแล้วเนี่ยแม่ มันได้อ่ะอย่างเงี้ยเป็นผ้าล่มนะแล้วสภาพคือใหม่ไหมแฟก
ใหม่มาก
ใหม่นะใหม่มากนะแม่รุ่นนี้ซีโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ธนาหนึ่งลูกรีวิวแล้วก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่งรับไปอีกหนึ่งนะคะรุ่นนี้หนูหนูบอกเลยว่าโทษนะ จำนวนตัวได้เยอะมากหนูว่ามีถึงสามร้อยสี่ร้อยอะมีถึงสามร้อยสี่ร้อยหนูคิดให้คิดให้เจ็บเจ็บใจเล่น <laughs> คนที่ไม่ได้คิดให้เจ็บใจเล่นหนึ่งพันเก้าหนึ่งหนึ่งพันเก้าหนูตีให้ง่ายตัวละสามร้อยตัวละหกบาท ตัวละหกบาท ลูกค้าบอกมึงจะมาคิดทำไมอ่ะมันขายหมดไปแล้วมึงจะมาคิดให้กูดูทำไม ลูกค้าต้นทุนตัวละหกบาทวันนี้งานพันเก้าใครทันเอาเลยหนูไม่ได้หวังว่าแม่จะมาเอฟลูกรีวิวทุกลูกที่หนูเปิดนะหนูไม่ได้หวังนะแต่ว่าหนูอยากให้ดูจริงๆว่างานที่หนูเอามาจัดอ่ะพันเก้ามันเป็นงานแบบไหนใครที่ยังไม่ทันหรือว่ามันยังมีสินค้าที่ไม่ถูกใจแม่อันนี้แค่แค่ลูกแรกอ่ะ แค่ลูกแรกอ่ะ พี่จะรอปะล่ะพี่จะรอปะล่ะมีอีกเยอะเลยมีอีกเยอะเลยพี่ขอแค่ให้อยู่อ่ะขอแค่ให้อยู่และหนูขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ โปรดีๆอย่างนี้เดี๋ยวหนูจัดให้อีกแน่นอนนะคะอุ้ยงานสวยนะสวยนะลูนใหม่มาก เนี่ย เอาจริงนะใหม่กว่าเสื้อที่หนูใส่อยู่อีกตอนเนี้ยใหม่กว่าเสื้อพนักงานหนูอีก ราคาถูกมากลูกค้าจ๋านะฝากด้วยโปรพันเก้าวันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์อุ้ยลายเสือ
ใช้ได้สองด้าน
อ้าวใส่ได้สองด้าน พุ่มพวงในดวงใจเอาไงลูกค้าพันเก้าต้นทุนตัวละหกบาทพูดให้มันเจ็บใจเล่นเฉยๆ นะคะใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะว่าไงจ๊ะลูกจ๋า
ถามว่ามีกิโมโนไหมคะพี่
จ้ะ มีอะไรนะ
กิโมโน
อุ้ยกิโมโนตอนนี้หมดทุกป้ายเลยกิโมโน กิโมโนเข้าทีไรหมดทุกป้ายเลยแต่ก่อนอ่ะมันยังมีมาบ่อยๆกันใช่ไหมลูกค้าช่วงนี้ก็บอกลูกค้าบอกกิโมโนห่างไปนานมากเลยพี่ไม่ค่อยได้เลยนะคะกิโมโนเดี๋ยวรอล็อตใหม่ทุกล็อตสินค้ารายการนะคะตู้ใหม่ที่เข้าหนูขอเป็นรอช่วงประมาณปลายเดือนกับต้นเดือนนะแม่ทุกตู้ที่เข้าหนูขอให้ลูกค้ารอเป็นช่วงประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือนนะคะโกดังสบายออเดอร์นำสินค้าเข้ามาทุกเดือนนะคะเดือนหนึ่งนะคะเข้ามาทุกป้ายนะแม่เดือนหนึ่งเข้ามาทุกป้ายยกเว้นโรงงานเขาเก็บสินค้าให้เราไม่ทันจริงๆนะแพ็คไม่ทันจริงๆนะหนูอาจจะแจ้งลูกค้าว่าอุ้ยลูกค้ารอก่อนนะตู้นี้ยังอาจจะช้านิดนึงแต่หนูเข้าทุกเดือนแน่นอนและมาแล้วตัวสวยมากพี่นานาเอ่ยไนกี้
ก่อนหน้านั้นก็โคลัมเบียออก
อุ้ยรู้โคตรเท่เลย
เท่มาก
ไปงานปักแล้วโคตรเท่เลย โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยค่ะผมนะคะลูกค้านะรอตู้เข้าใหม่นะตู้เข้าทุกเดือนตู้เข้าทุกเดือนแม่โกดังหนูไม่มีนะตู้ สามสี่ เดือนเข้าทีไม่มีเข้าทุกเดือนแน่นอนสบายใจได้นะคะแต่ว่าสต็อกเข้ามากเข้าน้อยนะคะ รุ้นกันอีกทีหนึ่งลุ้นกันอีกทีหนึ่งจับมาเลยว่าไงลูก
ลูกค้าสอบถามว่าปกติราคากิโมโนเท่าไหร่คะ
กิโมโน เดี๋ยวหนูเช็คให้เลยเช็คราคาสดสดกันเลยนะคะโชว์ไปเลยลูกเดี๋ยวพี่เช็คให้ก่อน กี่โมกี่โม
โอ้
กี่โม กี่โม หนึ่งเจ็ดสามป้าย เอฟ เจ สองพันเก้า เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดสาม สองพันเก้า แต่ถ้าเป็นป้าย เอ็ม เค จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาก่อนจะเป็นป้าย เอฟ เจ รหัสหนึ่งเจ็ดสามแม่ที่บอกกิโมโนจำรหัสนะ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดสาม นะขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลยราคาร้อยโล สองพันเก้าร้อย ได้เป็นงานแบบลูกๆแบบนี้เลยไม่ได้เป็นงานแกะแบ่งหรือผ่านการขัดนะคะอ่ะนี่ประมาณนี้เลยลูกค้าสวยมาก
เริ่มอยากได้
สวยมาก
อ๋อ
สวยมากกิโมโนสวยนะเพราะว่าเคยซื้อลูกค้าไปลูกค้าเคยมีมาแกะหน้าร้านช่วงแรกๆลูกค้ามาซื้อใหม่ๆมาแกะหน้าร้านเคยมีเอฟลูกค้าไปเหมือนกันได้ตัวยาวลายนกกระเรียนสีดำโอ้โหอลังการมากจำจำปีใหม่ได้ไหมที่พี่ที่เราแต่งธีมญี่ปุ่นที่พี่ใส่มาอันนั้นก็อีกตัวหนึ่งที่ซื้อลูกค้านะอันนั้นอีกตัวหนึ่งที่ซื้อลูกค้าสีแดงตัวนั้นสวยมากอ่ะคอกโคไดมาแบรนด์มีมาแล้ว ใครพลาดตัวนี้เดี๋ยวรอตัวใหม่ได้เลยเดี๋ยวเอาตัวสี่ศูนย์สี่หนึ่งดอกจันมาให้พี่จินก่อนนะคะเดี๋ยวรอสี่เดี๋ยวเอาสี่ศูนย์สี่หนึ่งดอกจันมาให้พี่จินก่อนอ่ะลูกค้าขาประมาณนี้เลยนะขอบคุณพี่ธนาด้วยอุ้ย
ค่ะ
ผ้าเขียวทหารสวยมากจริงแม่นะคะเขียวทหารสวยมากเลยนี่เป็นผ้าเหมือนแบบคอตตอนอะเหมือนพวกผ้าผ้าปากก้าเลยนะคะสวยมากๆเลยอ่ะ
พี่แพนจ๋าลูกค้าสอบถามว่าแต่ละป้ายแตกต่างกันยังไงคะ
จ๋า แต่ละป้ายแตกต่างกันยังไงถ้าเป็นเกาหลีนะคะจะมีเป็นป้าย วาย ซี ป้าย เค อาร์ นะคะ แล้วก็เออมี วาย ซี กับ เค อาร์ เกาหลีจะมี วาย ซี กับ เค อาร์ งานจะออกคล้ายๆกันเลยค่ะพี่ งานจะออกคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวตัวของ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วาย ซี เขาจะมาเป็นรุ่นใหม่กว่านะคะ เค อาร์ จะเป็นตู้ที่ทำมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ อัตราการส่งของ เค อาร์ เนี่ย เขาอาจจะช้ากว่า วาย ซี เนาะ แล้วก็ส่วน เค ดับเบิลยู อี เอฟ เจ ไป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 งานญี่ปุ่นจะมี เค ดับเบิลยู อี เอฟ เจ เอ็ม เค Ghost นะคะ ถ้าพี่ที่จริงอะลูกค้างานอะป้ายอะถามว่าพวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยต่างกันความต่างอะมันต่างกันไม่มากหรอกลูกค้า มันต่างกันไม่มากหรอกมันอยู่ที่พี่บางคนเขาเปิดงานนี้แล้วเขาถูกใจ เขาเปิดงานนี้แล้วเขาสวยเขาชอบ หรือว่า รุ่นเอ่อบางรุ่นมันจะแตกต่างกันเฉยๆอาทิเช่นเสื้อ cotton เค ดับเบิลยู อี กับเสื้อ cotton cotton เอฟ เจ อย่างเงี้ย ถ้าตัว เอฟ เจ อย่างเงี้ยเขาจะติดแบบว่ามีอาจจะมีทรงเชิ้ตปนเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เค ดับเบิลยู อี เขาจะแบบว่าเออก็เรียบๆพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ราคาบางบางรุ่นก็มาไล่ๆกันเลย ที่จริงความต่างของแต่ละป้ายไม่ได้ต่างกันมากเลยค่ะ ถ้าเป็นมาจากประเทศเดียวกัน แต่ว่ามันอยู่ที่ความสวย แล้วก็มุมมองของลูกค้าด้วยบางทีอย่างเงี้ยอย่างสเวตเตอร์คอกลมอย่างเงี้ยลูกค้า ส่วนตัวหนูอ่ะหนูมองว่า ของญี่ปุ่นอ่ะเท่ หนูชอบของญี่ปุ่น แต่ถ้าน้องพิงค์เขาจะชอบของพวก เค อาร์ เค อาร์ มันก็จะแบบว่ามีสีหวานๆหน่อย แต่ถ้าแอดพลอยชอบ วาย ซี อย่างเงี้ยเพราะว่า วาย ซี ตอนนี้มันมาแรงไงที่จริงมันมันอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นอยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้าด้วยอ่ะเดี๋ยวอันนี้หนูขออนุญาตให้พี่ธนาเอาไปลุ้น